สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว iPad ที่เป็นที่กล่าวถึงมากที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับ หรือว่า Apple เรียกว่า iPad Air 4th Generation นะครับสำหรับดีไซน์ของ iPad Air ตัวนี้นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเมื่อเทียบกับ iPad Air รุ่นก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวชิปประมวลผลเองก็ใช้เป็น Apple A14 Bionic ที่เป็นชิปตัวเดียวกับใน iPhone 12 iPhone 12 Pro เลยนะครับ ว่าแต่ในการใช้งานรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าและ iPad Pro อย่างไร ไปรับชมในรีวิวได้เลยครับ โดยในรีวิว iPad Air นะครับผมจะรีวิวควบคู่ไปกับอุปกรณ์เสริมที่ Apple มีให้เลือกใช้งานนะครับ ก็คือ iPad Air ตัวนี้มันจะทำงานร่วมกับตัวคีย์บอร์ดได้ 2 ตัว แต่ว่าพอดีว่าผมมีแต่ตัว Magic Keyboard นะครับที่เป็นคีย์บอร์ดพร้อมกับตัว Trackpad แล้วก็ตัว Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับ กับอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเคส Smart Folio นะครับสำหรับ iPad Air โดยเฉพาะนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงไปใน iPad Air รุ่นที่ 4 เนี่ยก็คือเรื่องของสีสันนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ Apple เนี่ยวางจำหน่าย iPad สีอื่นๆ นอกเหนือจาก 3 สีที่เคยวางจำหน่ายมาก็คือสี Space Gray นะครับสีเงินแล้วก็สี Rose Gold นี้มีเพิ่มอีก 2 สีก็คือสีเขียวแล้วก็สี Sky Blue นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสนใจตัว Sky Blue เป็นอย่างมาก แต่ว่าพอดีเนี่ยผมเลือกที่จะเอาสี Space Gray มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับโดยกิมมิคแรกเลยของกล่อง iPad Air เนี่ยนะครับด้านหน้าเราจะเห็นว่ามันเป็นตัวเครื่อง iPad Air ใช่ไหมครับแล้วก็เปิดตัวหน้าจอไว้ตัวกล่องตรงนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปตามสี สมมุติว่าคุณซื้อสีSky Blue มานะครับหน้ากล่องมันจะเป็น iPad Air แล้วก็ตัว Wallpaper จะเป็นเน้นเป็นสีฟ้า เช่นเดียวกับโลโก้ Apple ตรงนี้นะครับโลโก้ Apple อันนี้พอดีว่าเป็นเครื่อง Space Gray โลโก้มันเลยเป็นสี Space Gray นะถ้าเกิดเป็นสี Sky Blue โลโก้จะเป็นสีฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วก็จะพบกับตัว iPad Air รออยู่ในกล่องแล้วพอดีผมหยิบขึ้นมา setting ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูอุปกรณ์เสริมดีกว่าเพราะว่า มีข้อมูลออกมานะครับว่า iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ย Apple ได้ทำการตัดอุปกรณ์เสริมอย่างอะแดปเตอร์ออกไปแล้วแต่ว่าใน iPad นะครับยังคงแถมอะแดปเตอร์ให้อยู่นะครับโดยอะแดปเตอร์ที่แถมมาเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้ 20 วัตต์แล้วก็เป็นอะแดปเตอร์แบบพอร์ต USB Type C นะครับเช่นเดียวกันกับสายที่แถมมาให้เป็นสายแบบ USB Type C to USB Type C นะครับเนื่องจาก iPad Air เนี่ยตรงนี้ มันเปลี่ยนพอร์ตเชื่อมต่อเป็น USB Type C แล้วนั่นเองนะครับอุปกรณ์ข้างในตรงนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือเขาก็เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้บ้างนะครับในตัวคู่มือตรงนี้โดยตัวอุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับจะมีคู่มือหลากหลายภาษาเลยนะครับเรามีคู่มือภาษาไทยด้วยนะ อันนี้สิเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสติ๊กเกอร์ Apple นะครับถ้าเกิดเป็น iPhone 12 เนี่ยจะเหลือแค่ Apple ลูกเดียวแล้วแต่ว่าใน iPad Air เนี่ยยังเป็น Apple 2 ลูกอยู่นะครับอ่ะ อุปกรณ์เสริมเรียบร้อยแล้วนะครับในกล่องให้มาเท่านี้เรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับสำหรับจุดเด่นของ iPad Air นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจาก iPad Air รุ่นที่ 3 นะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของจอภาพแล้วก็การออกแบบในการออกแบบตรงนี้นะครับมีความใกล้เคียงกับ iPad Pro เป็นอย่างมากแล้วก็ตัวจอภาพเปลี่ยนเป็นจอภาพแบบ Liquid Retina แล้วนะครับอย่างที่ 2 ก็คือการปลดล็อกตัวเครื่องเนี่ย iPad Air ยังคงใช้ระบบปลดล็อกตัวเครื่องด้วยลายนิ้วมืออย่าง Touch ID อยู่แต่ว่าตัว Touch ID เนี่ยตำแหน่งถูกย้ายมาบริเวณด้านบนตรงนี้แล้วแทนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น การเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวสำหรับตัว Touch ID นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือตัวชิปประมวลผลนะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิป Apple A14 Bionic นะครับ ซึ่งเป็นชิปเทคโนโลยีการผลิตระดับ 5 นาโนเมตรนะครับ ตัวเดียวกับใน iPhone 12 ก็ iPhone 12 Pro เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความแรงในการประมวลผลเนี่ยหายห่วงเลยนะครับ รุ่นนี้ผมเช็คแล้วนะครับ มาพร้อมกับ RAM 4 GB ถัดมานะครับเป็นเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C แล้วนะครับ ตัวนี้รองรับความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุดที่ 5 Gigabit per second เลยนะครับ แล้วก็รองรับการต่ออุปกรณ์พ่วงได้อย่างค่อนข้างที่จะเปิดมากกว่าตัวพอร์ต Lightning แบบเดิมๆนะครับ เราสามารถถ่ายรูปจากกล้องแล้วก็เอาสาย USB Type C นะครับ เสียบจากตัวกล้องเข้าที่ iPad ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับในตัว iPad นะฮะ iPad Air เนี่ยกล้องหลังเป็นกล้องหลังแบบ 12 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้รองรับวิดีโอความละเอียดสูงสุด 4K แล้วก็เป็นกล้องตัวเดียวกับใน iPad Pro ด้วย ส่วนกล้องหน้านะครับเป็นกล้องหน้า FaceTime HD นะครับความละเอียด 7 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด Full HD ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อไร้สายอย่าง Wi-Fi 6 หรือ Wi-Fi 6 นะครับ ส่วนตัว LTE นะครับจะมาพร้อมกับการรองรับ LTE แบบ Gigabit LTE เลยทีเดียว แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ตัวนี้รองรับอุปกรณ์เสริมแบบเดียวกับใน iPad Pro เลยก็คือตัว Apple Pencil Generation ที่ 2 แล้วก็ตัว Magic Keyboard แล้วก็รวมถึง Smart Keyboard Folio ด้วยครับเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็การออกแบบกันก่อนเลยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดของ iPad Air เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือตัวหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ Liquid Retina ขนาด 10.9 นิ้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงกับ iPad Pro 11 นิ้วมากๆ แต่ว่าจะมีตัวขอบที่หนากว่า เพราะว่าตัวขนาดหน้าจอของเขาเล็กกว่านั่นเองนะครับ รวมถึงเรื่องของความสว่างนะครับ ตัวนี้จะทำความสว่างได้น้อยกว่า iPad Pro อยู่ที่ประมาณ 100 nit เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเร่งแสงสุดเท่ากันเนี่ยจอของ iPad Pro มันก็จะสว่างกว่า แล้วก็ส่วนตัวผมนะรู้สึกว่าหน้าจอของ iPad Pro เนี่ยจะแอบมีความคมแล้วก็มีcontrast ที่จัดจ้านกว่าตัวนี้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันถูกตัดทิ้งไปในตัว iPad Air ก็คือตัวนี้ไม่ได้มาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่าง ProMotion หรือว่าการตอบสนองหน้าจอ 120 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราใช้งานหรือว่าในการปัดหน้าจอ หรือว่าในการทำงานร่วมกับ Apple Pencil เนี่ยการตอบสนองมันอาจจะไม่ได้เร็วเท่ากับ iPad Pro นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในหน้าจอตัวนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นหน้าจอแบบ Full Lamination นะครับแทบไม่มี gap เลย แล้วก็มีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือมาให้ ตัวนี้แสดงผลแบบ True Tone ได้ด้วย แล้วก็รองรับการแสดงสีขอบเขตสีกว้างแบบ DCI P3 ส่วนเรื่องของการดีไซน์นะครับ วัสดุด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมที่ใช้วัสดุรีไซเคิล 100%นะครับ ความบางตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกับ iPad Pro 2018 ตัวนี้จะมีความหนากว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าชดเชยมาด้วยน้ำหนักนะครับ iPad Air เนี่ยเป็น iPad ที่มีน้ำหนักเบามากๆ เพียง 460 กรัมเท่านั้นเองในรุ่น Wi-Fi รายละเอียดต่างๆของ iPad Air นะครับ เริ่มที่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ก็จะมีปุ่มสแกนนิ้วแบบ Touch ID นะครับที่ค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับ แล้วก็มีลำโพงของ iPad Air เนี่ยนะครับเป็นลำโพงแบบคู่สเตอริโอในแนวนอนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเวลาเราเปิดแนวนอนแบบนี้แล้วเปิดเพลงหรือว่าดูภาพยนตร์นะครับ เสียงจะออกเป็นสเตอริโอสองข้างนะครับ ถัดมานะครับที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C พร้อมกับลำโพงอีกตัวหนึ่งส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งของปุ่มปรับระดับเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียง ส่วนบริเวณแถบตรงนี้นะครับเป็นจุดในการเชื่อมต่อตัว Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องของ iPad Air Gen 4 นะครับจะประกอบไปด้วยตัวกล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับเขาบอกว่ากล้องหลังตัวนี้เป็นกล้องหลังตัวเดียวกับ iPad Pro มีไมโครโฟนนะครับสำหรับบันทึกเสียง แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแฟลชมาให้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Apple อยู่บริเวณตรงกลาง แล้วก็บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดตรงนี้เป็นพอร์ตที่เรียกว่า Smart Connector นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อ Smart Folio นะแล้วก็ Magic Keyboard ของทาง Apple เองนะครับในการปลดล็อกตัวเครื่องนะครับเจ้า iPad Air อย่างที่บอกไปว่าเขาเอาปุ่มสแกนลายนิ้วมือไว้บริเวณด้านบนนะครับในการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดเราถือแนวตั้งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ถือว่าใช้งานสะดวกดีนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะใช้งานตัวเครื่องก็แค่กดลงไปตรงนี้นะครับก็จะปลดล็อกได้แล้ว โดยตัวปุ่ม Touch ID นะครับในหลักการทำงานของมันเนี่ยจะมีการทำงานเป็นประมาณ2 step นะครับก็สมมุติว่าหน้าจอเราปิดอยู่เนี่ยแล้วเราแตะแต่ว่าไม่ได้นานพอมันก็จะเป็นการปลดล็อกแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็ยังจะไม่ได้เข้าไปสู่หน้า home แล้วเกิดว่าเราแตะแล้วค้างไว้สักนิดนึงนะครับมันก็จะเป็นการเข้าสู่หน้า home โดยทันทีนะครับถามว่าทำไมถึงต้องทำเป็น2 step แบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราสมมติว่ามีการแจ้งเตือนโผล่ขึ้นมาแล้วหน้าจอมันล็อกนะครับหน้าจอของ Apple iPad เนี่ยมันจะไม่แสดงการแจ้งเตือน กรณีที่เราต้องการดูการแจ้งเตือนก็ให้เอานิ้วแตะนะครับแบบนี้ เพื่อจะเห็นการแจ้งเตือนได้เช่นว่ามีไลน์ใครไลน์มาไลน์ข้อความอะไรมานะครับแล้วก็ปัดหน้าจอขึ้นไป หรือถ้าเกิดว่าแตะค้างนานหน่อยนะครับมันก็จะเป็นการ เข้าไปสู่การใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนเรื่องของการสแกนนิ้วอะไรพวกนี้ ผมว่ามันให้ความแม่นยำในการสแกน แล้วก็ให้ความเร็วในการสแกนที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีมากทีเดียวเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พอเรามาใช้งานในแนวนอนนะครับ ส่วนตัวผมเองนะ เป็นคนที่ใช้งาน iPad Pro เป็นประจำเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานร่วมกับพวก Magic Keyboard แล้วพวกนี้บางทีเราเปิดฝา iPad ขึ้นมากำลังจะพิมพ์งานใช่ไหมครับ ถ้าเป็น iPad Pro มันก็จะปลดล็อกด้วยตัว Face ID ไปแล้ว แต่ว่า iPad Air เราต้องเอื้อมมือมา เพื่อทำการปลดล็อกตัวเครื่องก่อนนะครับนี้ก็ทำให้มันดูมีความมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเท่ากับเจ้า iPad Pro นะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับ การมีหน้าจอขนาด 10.9 นิ้วเนี่ยครับ เรียกได้ว่ามันออกแบบมาสำหรับการใช้งานค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการรับชมพวกภาพยนตร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับชมผ่าน Apple TV Plus หรือว่ารับชมภาพยนตร์บน iTunes หรือจะเป็นการดูพวก Netflix หรือว่าดู YouTube พวกนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าหน้าจอขนาดนี้มันเต็มอิ่มในเรื่องของความบันเทิงอยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของการทำงานนะครับ ขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ มันก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับ มีสมุดโน้ตแล้วกันนะครับ เหมือนกับเราพกสมุดโน้ตไปเลย แต่ว่าเราสามารถใส่เทคเข้าไปได้เยอะมากๆนะครับ มันจะเป็นพวก การที่เราจะใส่ planner มาอย่างนี้นะผมก็ไปซื้อตัว planner มาเพื่อจะดูว่าเอ๊ะผมมีตารางงานอะไรบ้างในเดือนตุลาคมในเดือน 11 ผมมีตารางงานอะไรบ้างนะครับ หรือจะเป็นน้องๆนักศึกษานะครับที่เอาพวก textbook มาแล้วก็ใช้ในการอ่าน textbook อันนี้ก็หน้าจอเนี่ยมันมีขนาดที่เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งาน แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนมันถือใช้งานลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจดบันทึกในการอ่านอีบุ๊กตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วก็การความบันเทิงก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกับการเล่นเกมนะครับ ผมว่าขนาดหน้าจอประมาณนี้นะครับ มันยังจะพอถือเล่นเกมได้บ้างมันจะเป็นการเล่นเกมบน Apple Arcade หรือว่าจะเป็นเกมที่เขานิยมเล่นกันทั่วไปนะครับ ก็พอที่จะเล่นบน iPad Air ได้อย่างสะดวกทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการใช้พื้นที่ทำงานเยอะอย่างเช่นตัดต่อวิดีโอนะครับ อย่างการใช้แอป Luma Fusion ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยผมมองว่าพื้นที่การแสดงผลขนาดหน้าจอที่ 10.9 นิ้ว หรือแม้แต่หน้าจอ 11 นิ้วเองนะผมว่าพื้นที่การทำงานมันค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่าแลกมากับเรื่องของความสะดวกในการพกพานะครับ มีน้ำหนักที่เบากว่า มีความคล่องตัวในการใช้งานมากกว่านะครับ ในส่วนของชิปประมวลผลนะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า iPad Air รุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Apple A14 Bionic มาพร้อมกับ Neural Engine ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้จะเน้นไปที่การทำงานของ Neural Engine เป็นอย่างมากเลยนะครับ ตัวชิปประมวลผลเองนะครับ ผลิตที่เทคโนโลยีการผลิต 5 นาโนเมตร เป็นชิปเซตแบบ 6 core นะครับ เป็น CPU 6 core แล้วก็มีชิปกราฟิกแบบ 4 core GPU นะครับ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ตัวนี้ Apple บอกว่ามันให้ความแรงนะครับ ให้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมากถึง 40%เมื่อเทียบกับชิปใน iPad Air รุ่นก่อนหน้าก็คือการใช้ชิป A12 เลยนะครับ ตัวนี้จะแรงกว่า A12 40% ส่วนเรื่องของการจัดการกราฟิกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิป GPU แบบ 4 core เนี่ย โดยรวมก็ถือว่าในการใช้งานนะครับ ค่อนข้างจะลื่นไหล ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไป จนถึงการใช้งานที่ค่อนข้าง advance อย่างการตัดต่อวิดีโอตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดี ส่วนเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ iPad Air ตัวนี้ตามสเปคแล้วเนี่ยชิปที่มันเป็น 5 นาโนเมตรเนี่ยมันจะต้องประหยัดพลังงานมากกว่าชิปเซตปกติทั่วไปอยู่แล้ว แต่ว่าในการใช้งานทั่วไปนะครับผมทดสอบมาแล้ว มันก็ใช้งานได้เท่ากับ iPad ทั่วไปนะครับ ก็คือดูวิดีโอได้ต่อเนื่องประมาณ 10 ชั่วโมง แล้วก็ใช้งาน 1 วันก็กลับบ้านไปชาร์จไฟประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ iPad รุ่นอื่น เพราะว่า Apple เนี่ยน่าจะตั้งใจแล้วแหละครับว่าให้ iPad เนี่ยใช้งานได้ประมาณสัก 10 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ไปชาร์จไฟต่อนะครับ ตัวนี้พอตัวชิปมันกินพลังงานน้อยลงนะครับทำให้แบตเตอรี่เนี่ยผมเดาว่าแบตเตอรี่นะครับน่าจะมีความจุน้อยลงด้วย เพื่อให้น้ำหนักมันเบาที่สุดสมกับชื่อ iPad Air นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของความจุนะครับมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 ความจุก็คือ 64 GB แล้วก็ 256 GB อย่างในเครื่องรีวิวนี้นะครับ ตัวนี้ 256 GB นะครับ เปิดเครื่องมาเนี่ยผมพบว่ามันมีความจุให้ใช้ประมาณ 230 GB เลยนะครับ ส่วน 64 GB เนี่ยก็จะเหลือให้ใช้ประมาณนึงนะ ส่วนตัวผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อทั้งทีนะครับ ซื้อตัว 256 GB ไปเลยจะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นกว่า ไม่ต้องซื้อตัว iCloud เพิ่มก็ยังพอที่จะใช้งานได้อยู่นะครับ มาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังของ iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับ มาพร้อมกล้องหลัง 12 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเดียวกับ iPad Pro เลย แล้วก็ในการถ่ายภาพ ผมถือว่าเป็นกล้องของแท็บเล็ตที่ดีมากๆนะครับ ในแง่ของการเป็นกล้องแท็บเล็ตนะฮะ มันสามารถซูมได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆ เช่นตัวโหมดวิดีโอ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด 4K ถ่าย slow-mo ได้นะครับ ถ่าย Time Lapse ได้ แต่ว่าในเรื่องของโหมดถ่ายภาพมันอาจจะน้อยกว่าทุก iPhone นะครับ แล้วก็สามารถเลือกถ่ายเป็นตัว 1 ต่อ 1 เหมือน square ได้ แล้วก็ถ่ายพาโนรามาได้นะครับ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ Full HD 60 เฟรม โดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นกล้องของแท็บเล็ต ถ้าเกิดเทียบในมาตรฐานกล้องแท็บเล็ตนะ ผมว่ากล้องของ iPad Air เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่ดีทีเดียวนะครับ กล้องหลังเนี่ยอาจจะเหมาะกับการถ่ายเอกสารหรือว่าถ่ายสไลด์ของอาจารย์เวลาที่เราเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วก็ถ่ายสไลด์ไว้แล้วก็มาสามารถจดบันทึกลงไปบนตัว ภาพถ่ายที่เราถ่ายมาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ทำให้การเรียนหรือว่าการทำงานเนี่ยมันมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ นอกจากการมาพร้อมกับ Wi-Fi 6 ที่มันสามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วนะครับ พอร์ตเชื่อมต่ออย่าง USB Type C เนี่ยมันทำให้การใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นอุปกรณ์เสริมอย่างแรกเลยในการเพิ่มความจุหรือว่าการแชร์ไฟล์กับเพื่อนอย่างง่ายสุดก็คือตัว Flash Drive นะครับ เราสามารถใช้ตัว Flash Drive ที่เป็น USB Type C ในการเชื่อมต่อกับ iPad Air ตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถจัดการไฟล์ต่างๆ ได้ผ่านแอปพลิเคชันไฟล์อยู่ในตัวเครื่องเลย หรือถ้าเกิดว่าใครที่ถ่ายภาพมานะครับ อย่างกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type C แล้วนะครับ อย่างเช่นพวกกล้อง Sony ต่างๆนะครับ เราสามารถใช้สาย USB Type C to C เนี่ยในการถ่ายโอนภาพนะครับจากกล้องเข้ามาแต่งในเจ้า iPad Air ได้ทันทีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเอารูปลงไปในคอมแล้วก็เอารูปจากคอมมาใส่ใน iPad ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อโดยตรงได้เลย ขั้นตอนตรงนี้ก็เลยทำให้การใช้งานมันสะดวกมากขึ้น รวมถึงการทำงานร่วมกับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นใครที่อยากจะให้มันมีพอร์ตเชื่อมต่อมากขึ้นอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปซื้อเป็น USB Type C Hub นะครับมาใช้งานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของ iPad Air กันบ้างนะครับ อันนี้ผมมีตัว Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับ ก็เป็น Apple Pencil ตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPad Pro เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะดีอย่างแรกเลยที่มันดีเลยก็คือ มันไม่จำเป็นต้องใช้การชาร์จผ่านการแบบ เปิดไอตัวฝาครอบตรงบริเวณด้านหลังมา แล้วก็เอาตัวมันไปเสียบกับพอร์ตแล้ว เราสามารถเอามันเนี่ยแปะไปกับบริเวณด้านข้างของ iPad Air แบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กแปะปุ๊บ มันจะขึ้นเลยว่า Apple Pencil นะครับได้ทำการเชื่อมต่อแล้วเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับเอาตัว Apple Pencil มาแปะตรงนี้ แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ pair หรือว่าการจับคู่ Apple Pencil กับ iPad Air ตัวนี้เลย แล้วก็ชาร์จไฟผ่านตรงนี้เลยนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็แปะไว้ตรงนี้ได้นะครับ ก็ทำให้มันสะดวกขึ้นนะ ส่วนตัว Pencil เองนะครับ พอเป็น Pencil Generation ที่2เนี่ยมันก็จะตอบสนองได้เร็วขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตัว iPad OS 14 เนี่ยมันเรียกได้ว่ามันรองรับการใช้งาน Pencil แทบจะทุกขณะในการใช้งาน iPad เลยก็ว่าได้นะครับ อย่างเนี้ยเป็นจุดแรกเลยที่มันแตกต่างนะครับ สมมุติว่าผมปัดนิ้วธรรมดา มันก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแล้วเกิดผมเอา Apple Pencil ใช้คำสั่งเดียวกันก็คือปัดตรงนี้เพื่อเรียกหน้า Search เนี่ย จะเห็นว่ามันกลายเป็นการหน้าตามันจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันรองรับด้วยการค้นหาด้วยการเขียนลายมือแล้ว อย่างเช่นผมจะเปิดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Geekbench นะครับ ผมก็พิมพ์ ผมก็เขียนไปเลย เขาก็จะทำการแปลงลายมือนะครับให้กลายเป็นตัวพิมพ์แบบนี้นะครับ ด้วยตัว Apple A14 Bionic เนี่ยที่มันค่อนข้างจะเก่งเรื่องของ AI พวกนี้อยู่แล้วนะครับ การแปลงลายมือจะมีความแม่นยำมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าต่อให้ลายมืออย่างผมเมื่อกี้ที่เขียนไปลายมือก็ไม่ได้สวยนะเขาก็สามารถแปลงออกมาเป็นคำว่า Geekbench ได้นะครับ ค่อนข้างถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของการจดบันทึกนะครับ พอเป็น Pencil Generation ที่2เนี่ยผมว่าสบายๆเลยนะครับ การตอบสนองถือว่าดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น Apple Pencil รุ่นที่2นะครับ มันสามารถใช้ตัว shortcut คร่าวๆอย่างการแตะบริเวณตัวปากกา 2 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดในการใช้งานอย่างนี้อย่างในแอป Good Note นะครับ เราสามารถตั้งได้นะ อย่างนี้ปกติจะเป็นการเขียนด้วยปากกาใช่ไหมผมก็เขียนไปปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วผมต้องการที่จะลบมันนะครับ โดยที่แต่ก่อนผมก็ต้องเอานิ้วไปแตะตรงนี้ หรือว่าใช้ pencil แตะตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราแค่แตะตรงบริเวณด้านข้างของดินสอ2ครั้ง นี่ก็จะกลายเป็นคำสั่งก็จะเปลี่ยนเป็นคำสั่งยางลบแล้วนะครับ ก็ทำให้การจดบันทึกมันมีความสะดวกมากขึ้น เราไม่ต้องโยกมือไปมานะครับผมว่าจดไปเรื่อยๆ แล้วก็จดไปปุ๊บอยากจะลบแตะสองทีนะครับ แล้วก็ลบได้เลย แตะสองทีกลับมาเป็นโหมดในการเขียนอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับราคาของ Apple Pencil Generation ที่2นะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่า Apple Pencil รุ่นแรกพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,490 บาทครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นที่2นะครับก็คือ iPad Smart Folio สำหรับ iPad Air Gen 4 นะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงทีนะครับ 2,990 บาทนะครับ ก็ ผมว่ามันก็เป็นการทำให้ตัว iPad มันสลับโหมดระหว่างโหมดทำงานกับโหมดที่เราจะใช้ entertain ตัวเองได้สะดวกมากกว่าพวกเคสปกติทั่วไปในกรณีที่เราซื้อพวกตัว เคสคีย์บอร์ดมานะครับ ตัวนี้มันง่ายกว่าตรงที่ว่ามันในการใช้งานร่วมกันกับ iPad Air นะครับ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะมันก็เลยง่ายไงเราแปะเข้าไปอย่างนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเคสมันก็สามารถเลือกได้ 2 แบบเวลาที่เราตั้งทำแบบนี้ตั้งแบบนี้นะครับ เพื่อใช้สะดวกในการเขียนในการจดบันทึก หรือว่าเราจะใช้สำหรับเวลาที่เราดูภาพยนตร์ก็ตั้งแนวตั้งแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของตัว เคส Smart Folio ของทาง Apple เองนะครับ ก็คือมันปกป้องแค่บริเวณด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ปกป้องบริเวณด้านข้างเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ข้อดีก็คือน้ำหนักมันเบานะครับ ถ้าเกิดเทียบกับพวกเคสที่มันปิดด้านข้างด้วยจะมีน้ำหนักที่เยอะขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ iPad Air รุ่นที่ 4 มันรองรับการทำงานร่วมกันก็คือตัว iPad Magic Keyboard นะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว 9,990 บาทนะครับ จุดเด่นก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่มีไฟ LED อยู่บริเวณด้านล่างตัวแป้นนะครับ แล้วก็ feeling การพิมพ์เนี่ยจะใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์มากขึ้น แล้วก็มีตัว Magic Trackpad มาให้ด้วยนะครับ น้ำหนักของ Magic Keyboard เนี่ยนะครับ เอากันคร่าวๆก่อนเลยอยู่ที่ประมาณ 600 กรัมนะครับ บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดเรารวมกับ iPad Air ที่ประมาณ 400 กว่ากรัมนิดๆนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับเซตเนี้ยถ้าทำงานร่วมกันก็ 1 กิโลพอดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ โดยตัว Magic Keyboard ที่ iPad Air รองรับนะครับ จะเป็น Magic Keyboard ตัวเดียวกับที่ใช้ใน iPad Pro 11 นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเว้นบริเวณช่องของกล้องไว้เยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันใส่ด้วยกันได้นะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อด้วยตัวแม่เหล็ก แล้วก็เชื่อมต่อผ่านตัวพอร์ตตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมพอร์ตเล็กๆ 3 จุดนี้มันจะเชื่อมต่อกับตัว Smart Connector ด้านล่างพอดีเลยนะครับ วิธีการใช้งานร่วมกันก็คือ แปะไปตรงๆแบบนี้เลยครับ เรียบร้อยนี่ก็คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ โดยตัว Magic Keyboard จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันยกให้ iPad ลอยขึ้นมา แล้วก็ ปรับมุมมององศาได้ค่อนข้างที่จะกว้างกว่า Smart Keyboard Folio ที่มันล็อกไว้แค่2มุมเท่านั้นในการทำงาน ตัวนี้ก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ จะตั้งมากตั้งน้อยทำตรงนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็เราสามารถปลดล็อกตัวเครื่องปุ๊บแล้วก็ใช้พิมพ์งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้การพิมพ์งานเนี่ย feeling การพิมพ์นะครับ มันจะเหมือนกดลงไปในปุ่มของคอมพิวเตอร์จริง ๆ เลยนะครับ มีแรงดีดกลับมาพิมพ์งานได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าข้อสังเกตก็คือปุ่มมันจะมีขนาดที่เล็กกว่าปุ่มของ คีย์บอร์ดในคอมพิวเตอร์และคีย์บอร์ดของ MacBook พอสมควรเลยนะครับอาจจะต้องใช้ความเคยชินประมาณนึง แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัว Magic Trackpad นะครับตัวนี้พอเวลาเราเอานิ้วไปเลื่อนปุ๊บก็จะมี cursor โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอของ iPad เลยนะครับแบบนี้ โดยตัว cursor ของ iPad นะครับเวลาที่เราลาก cursor ไปโดนไอคอนต่างๆ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามตัวไอคอนที่มันลากไปโดนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ปกติมันจะเป็นจุดกลมๆแบบนี้นะครับ ก็ตัว cursor นะ พอเราลากไปที่ตัวแอป มันก็ทำให้แอปไอคอนของแอปมันมีการขยับขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าอ๋อตอนนี้ตำแหน่งที่มันลากไปโดนก็คือตัวแอปพอกดเข้าไปในแอปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งได้อีกนะสมมติว่าผมลากไปตามจุดต่างๆ ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตอนนี้ cursor ที่เราลากไปอ่ะมันไปถึงตรงไหนนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ ตัวนี้รองรับ gesture ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับใน MacBook เลยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าผมเปิดดูเว็บไซต์นะครับ แล้วผมต้องการที่จะเลื่อน scroll นะครับ ก็ใช้ 2 นิ้วแบบนี้ เลื่อนได้เลยนะครับ การตอบสนองนี่ค่อนข้างรวดเร็วทีเดียว แล้วก็ใช้ 2 นิ้วแทนการคลิกขวาก็ได้นะครับ เห็นไหมสมมุติว่าเรากด 2 นิ้วปุ๊บอ่ะเปิดใน background อะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราใช้ 3 นิ้วเลื่อนขึ้นไป ก็จะเป็นการเข้าสู่หน้ารวมของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราเคยเปิดทิ้งไว้แล้วก็มาสามารถสลับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเลื่อนไปมาเนี่ยใช้ 2 นิ้ว ถ้าเกิดจะใช้นิ้วเดียวมันก็จะเป็นการขยับ cursor ไปมานะครับ เช่นเดียวกันกับในการใช้งานบนหน้า home นะครับ ปัด 2 นิ้วจะเป็นการเลื่อนหน้าต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มันเหมาะกับการทำงานมากขึ้นนะ ในกรณีที่แบบว่าเปิดเอกสารแบบเยอะๆ อย่างพวก Excel ใช่ไหมครับ เวลาเราเปิดไฟล์ Excel ที่มันมีตารางค่อนข้างเยอะเนี่ย การใช้ตัว trackpad ตรงนี้ในการเข้าถึงตารางต่างๆ มันก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตของ Magic Keyboard บน iPad ไม่ว่าจะเป็น iPad Air หรือว่า iPad Pro 11 นะครับ เท่าที่ผมสังเกตดูก็คือตำแหน่งของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะถูกบีบไว้เยอะนะอย่างแรกเลยก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้จะมีตำแหน่งที่มันแคบมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์ปกติ หรือว่าเทียบกับคีย์บอร์ดของ iPad Pro 12 แล้วก็เวลาที่เราพิมพ์นะครับบริเวณแถบด้านบนเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่นิ้วเราจะไปโดนตรงขอบแบบนี้ มันก็แอบเกิดความรำคาญเล็กน้อยขณะใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รับได้แล้วก็ทำให้การทำงานสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะผมก็ยังย้ำอยู่ดีว่าน้ำหนักโดยรวมของมันเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย400 กว่า 600เนี่ย1กิโลนะครับ มันก็เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากขนาดนั้นแล้วนะครับ อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมคิดว่าตัวนี้ตัว Magic Keyboard เนี่ยถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องแบบพิมพ์งานแบบจริงจัง หรือว่าใช้งานแบบเลื่อนเอกสารเยอะๆนะครับ ผมว่าไปใช้ตัว Smart Keyboard Folio มันดูจะตอบโจทย์เรื่องของการพกพามากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของความแน่นหนาในการเชื่อมต่อเนี่ย บางคนจะบอกว่าเอ้ยโหมันเป็นแค่แม่เหล็กเองนะอย่างเงี้ย แล้วยังไงมันจะอันตรายหรือเปล่า เวลาใช้งานไปมันจะแน่นหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าไม่มีหลุดนะครับเนี่ย เป็นแม่เหล็กที่ดูดได้แน่นมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแม่เหล็กที่ดูดได้แน่นจริงๆนะ แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยสบายๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เอานิ้วไปเขี่ยออกยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักตัว Magic Keyboard หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องทำให้น้ำหนักมันหนักมากๆด้วยนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลในเรื่องของการใช้งานนะเวลาที่ iPad มันเชื่อมต่อกับ Magic Keyboard เนี่ยตัวมันเองไม่ได้มีอะไรยึดติดเลยนอกจากแม่เหล็กที่ติดบริเวณฝาหลัง ถ้าเกิดตัวฐานด้านล่างมันมีน้ำหนักเบานะครับมันมีโอกาสที่แตะนิดนึงแล้วมันอาจจะล้มไปเลยก็ได้แต่ว่าอันเนี้ย ต่อให้เราจิ้มหน้าจอไปไหมก็จะตัวฐานมันหนักมากพอที่จะรับน้ำหนักของ iPad ไม่ให้มันล้มลงไปได้นั่นเองนะครับก็เลยต้องทำให้น้ำหนักตรงนี้มันหนัก อ๋อแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ Magic Keyboard คือผมว่ามันเวลาที่เราพิมพ์บนตักนะครับมันสามารถพิมพ์ได้สะดวกกว่าการใช้พวก Smart Keyboard Folio นั่นเองนะครับในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ iPad Air รุ่นที่ 4 เนี่ยมาพร้อมกับ iPad OS เวอร์ชัน14 เลยนะครับ สิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงไปจาก iPad OS 13 ก็คือมันสามารถเอา widget นะครับใส่ในบริเวณหน้า Home ได้นะครับ โดยการกดค้างหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวเครื่องหมายบวกข้างบน จากนั้นเราก็เลือกตัว widget มานะครับจะเอา widget ตัวไหนใส่ลงมาก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีแอปหลายแอปที่รองรับการทำงานร่วมกับฟีเจอร์ widget ของทาง Apple แล้วนะครับ อย่างเช่นผมจะเอา ตัว Music ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ add widget เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะมี widget อยู่บริเวณด้านข้างแล้วนะครับ แบบนี้ เวลาที่เราต้องการเข้าถึงแอปพลิเคชันอย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถมาปัดที่ widget ตรงนี้ได้ แต่ว่าตัว widget เองนะครับ มันไม่สามารถลากมาที่หน้า Home ได้นะครับ มันไม่สามารถลากมาที่หน้า Home ได้เหมือนกับใน iPhone นะฮะ ในส่วนของการใช้งานแบบ multitask นะครับหรือว่าการใช้งานมากกว่า 1 หน้าต่างไปเนี่ยนะครับ ผมมองว่า iPad ก็ยังคงเป็นแท็บเล็ตนะครับที่มีการเรียกใช้งานแบบนี้ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายรูปแบบแล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับ อย่างเช่นผมจดโน้ตอยู่บนแอปพลิเคชัน Good Note แล้วผมต้องการหาแหล่งอ้างอิงนะครับ ผมก็สามารถเปิดไฟล์ PDF แบบนี้ได้นะครับ ลากขึ้นมาให้มันอยู่บริเวณขอบด้านข้างนะครับ ตรงนี้ แล้วผมก็สามารถดูข้อมูลจาก PDF แล้วก็จดบันทึกลงไปเพิ่มเติมได้ อันนี้เหมาะกับพวกน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่เวลาเราจดบันทึกอะไร แล้วก็ต้องการอ้างอิงจากตัว text นะครับ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้เช่นเดียวกัน การเปิดแอปแบบ 2 หน้าต่างเนี่ยนะครับ มันก็รองรับ 2 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกก็อย่างที่ผมทำให้ดูไปนะครับ ก็คือเป็นหน้าจอที่ลอยขึ้นมา กับแบบที่ 2 นะครับ จะเป็นการแบ่งหน้าต่างแบบ 1 ต่อ 1 เลย อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ เราลากขึ้นมาแล้วก็ปัดชิดขอบนะครับ จะเป็น 1 ต่อ 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ว่าเราจะให้มัน สลับมากน้อยนะครับ กินพื้นที่มากพื้นที่น้อยแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนพวกแอปที่มันลอยๆอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะครับ เราสามารถสลับแอปได้รวดเร็วนะครับ แบบนี้เลยเหมือนการใช้งานบน iPhone เลยนะครับ ปัดแถบด้านล่างไปนะครับ นี่นะก็จะเป็นแอปที่ผมเคยเปิดไว้นะครับ หรือในกรณีที่เราเปิดแอปไว้เยอะนะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นแบบนี้เพื่อจะสลับแอปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดต้องการจะเอาหน้าจอตรงนี้ออกไปก็แค่ปัดมันเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอหลักที่เราใช้ทำงานปกติอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำให้การทำงานมันดูเป็น multitask มากขึ้นนะครับ แล้วก็หน้าจอที่มันมีขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ยทำให้การทำงานแบบลักษณะแบบนี้ค่อนข้างใช้งานได้เห็นภาพในการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนเรื่องแอปพลิเคชันที่มีให้ใช้งานบน iPad OS นะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าตอนนี้ iPad เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในแท็บเล็ตที่ผมว่ามัน เหมาะกับการใช้ทำงานมากที่สุดในโลกแล้วก็ว่าได้นะครับด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มันรองรับค่อนข้างเยอะนะครับมันจะเป็นแอปจากทาง Adobe เองนะครับอย่าง Lightroom เนี่ยล่าสุดก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่มานะครับการใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับบนคอมพิวเตอร์มากๆแล้วนะครับรวมถึงพวก Photoshop นะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นพวกการพิมพ์เอกสารนะครับ Microsoft Word PowerPoint Excel มีหมด หรือจะเป็นแอปของทาง Apple เองนะครับอย่าง Keynote Number หรือว่า Page นะครับก็พร้อมที่จะใช้งาน พร้อมที่จะให้เรามาใช้ทำงานอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นคนที่ต้องการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็มีตัวเลือกอย่าง Premiere Rush อย่าง Luma Fusion เองนะครับที่เป็นแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ให้ความรู้สึกในการใช้งานเนี่ยไม่แพ้พวกแอปวิดีโอบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วการ render นะครับต้องบอกว่า iPad เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมว่ามัน render วิดีโอได้รวดเร็วมาก ๆ เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ Apple เนี่ยทำ iPad ออกมานะครับตอบโจทย์การใช้งานของ User แทบจะทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานด้านความบันเทิงนะครับ การใช้งานด้านการทำงาน ใช้งานเรื่องของการเรียน หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอนครับสำหรับ iPad Air Generation ที่ 4 รุ่นนี้ ภาพรวมนะครับสำหรับ iPad Air Generation ที่ 4 และ iPad Air รุ่น 4 นะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดของ iPad Air เลยก็ว่าได้นะครับด้วยดีไซน์ที่เรียกได้ว่าเกือบจะเป็น Pro แล้วสเปคภายในนะครับความแรงเนี่ยเทียบเท่ากับ Pro เลยก็ว่าได้นะครับ รวมถึงการใช้งานต่างๆ มันให้ความเป็น iPad Pro ค่อนข้างที่จะเยอะมากจริงในราคาเปิดตัวที่ถูกกว่านะครับ โดย iPad Air นะครับวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับอย่างที่บอกไปมีสีเทา Space Gray คือสีที่อยู่ในเครื่องรีวิวอันนี้นะครับ มีสีเขียวที่เป็นสีใหม่นะครับ สี Sky Blue นะครับหรือว่าสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีสีที่เป็นมาตรฐานอย่างเช่น สี Silver นะครับ สี Rose Gold นะครับ ก็ทั้งหมดด้วยกัน 5 สี ความจุมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 ความจุนะครับคือ 64 GB ราคาในรุ่น Wi-Fi นะครับอยู่ที่ 19,900 บาท แล้วก็ในรุ่น 256 GB Wi-Fi นะครับราคาอยู่ที่ 24,900 บาท ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะซื้อทั้งที แนะนำว่าซื้อตัว 256 GB ไปเลยนะครับ มันเก็บพวกข้อมูลต่างๆ ได้เยอะกว่า แล้วก็ใช้งานโดยที่ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปซื้อพื้นที่ iCloud เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากใช้งานรุ่นใส่ซิมการ์ดนะครับ เป็น iPad Air รุ่น Wi-Fi บวก Cellular นะครับ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 24,400 บาท แล้วก็ราคาอยู่ที่ 29,400 บาทสำหรับรุ่น 256 GB นะครับ แต่ว่ารุ่น Cellular เนี่ยยังไม่วางจำหน่ายในตอนนี้นะครับ ในตอนนี้ที่ Apple วางจำหน่ายจะวางจำหน่ายแค่รุ่น Wi-Fi ก่อนเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจ iPad Air Generation ที่ 4 รุ่น Wi-Fi นะครับ ตัวนี้สามารถ pre-order ได้แล้วนะครับ ทางตัวแทนจำหน่ายของทาง Apple ต่างๆก็จะเป็นพวก iStudio หรือว่าจะไปซื้อที่ Apple Store นะครับ ก็น่าจะเปิดจำหน่ายในเร็วนี้แล้ว ส่วนใครที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Apple นะครับ Apple Online Store เนี่ยในหน้าเว็บไซต์นะวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับ ก็ขึ้นว่าอีก 5-7 วันเตรียมรับสินค้าได้เลยนะครับ โดยรวมนะครับสำหรับ iPad Air Generation ที่ 4 นะครับเหมาะกับการใช้ทำงานนะครับเหมาะกับการใช้ entertain เรียกได้ว่าถ้าเกิดงบประมาณคุณถึง iPad Air รุ่นนี้นะครับผมว่ามันเป็น iPad ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับกับเงินที่เสียไปนะครับส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากๆกับ iPad Air ก็คือตัว Apple Pencil Generation ที่ 2 นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นของที่เรียกได้ว่าของมันต้องมีจริงๆนะครับส่วนเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้พิมพ์งานจริงจังผมมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นก็ได้ หรือถ้าเกิดใครต้องการจะใช้งานคีย์บอร์ดนะครับมันก็มีทางเลือกค่อนข้างที่จะหลากหลาย อาจจะเป็นตัว Smart Keyboard Folio นะครับที่มีราคาถูกกว่า หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการจัดเต็มก็เป็นตัว Magic Keyboard ตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดคนที่งบน้อยหน่อยนะครับสามารถใช้ Bluetooth Keyboard นะครับเชื่อมต่อกับ iPad Air ตัวนี้ก็สามารถใช้พิมพ์งานได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่สงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับ iPad Air รุ่นที่ 4 แล้วก็อยากให้เราเปรียบเทียบ iPad Air กับ iPad รุ่นไหนนะครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยแล้วก็ถ้าเกิดคุณซื้อ iPad Air Gen 4 นะครับคุณจะเลือกซื้อสีอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ